เนวิลสับแหลก จวกเคอร์เคซ แบ็กซ้ายหงส์ไร้เดียงสาเหมือนเด็กน้อย ชี้ตำแหน่งฟูลแบ็กคือหายนะของอาร์เนอร์ สล็อต แกรี่ เนวิลกูรูลูกหนังชื่อดัง จัดหนักใส่มิโลส เคอร์เคซ แบ็กซ้ายค่าตัว 40 ล้านปอนด์ของลิเวอร์พูลแบบไม่ไว้หน้า โดยฟันธงว่าฟอร์มการเล่นในเกมพ่ายเชลซี 2-1 นั้น เหมือนเด็กจากทีมเยาวชน และไร้เดียงสาอย่างสิ้นเชิง พร้อมชี้เปรี้ยงว่าตำแหน่งฟูลแบ็กกำลังจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่อาจฉุดทีมของอาร์เนอร์ สล็อตให้พังลงได้ ความพ่ายแพ้ต่อสิงห์บลูไม่ใช่แค่การเสีย 3 แต้ม แต่มันคือการสร้างสถิติอันเลวร้ายให้เกิดขึ้นครั้งแรกในยุคของอาร์เนอร์ สล็อตด้วย การแพ้ 3 นัดติดต่อกัน ส่งสัญญาณเตือนภัยดังลั่นแอนฟิลด์ว่า หงส์แดงยุคใหม่กำลังเผชิญกับวิกฤตเหมือนเด็กน้อยในสนามเนวิลไม่ปราณี ขณะที่หลายคนจับจ้องไปที่แนวรุกที่ยังฝืดเคือง แต่เนวิลกลับชี้ไปที่จุดตายในแนวรับ โดยเฉพาะฟอร์มของเคอร์เคสที่ถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง ซึ่งเขาได้วิจารณ์อย่างดูเดือดผ่านพอดแคสต์ส่วนตัวว่า พูดกันตรงๆเลยนะ เด็กคนนี้เคอร์เคส เขาดูเหมือนนักเตะที่มาจากทีมเยาวชนชัดๆ เขาทั้งไร้เดียงสา เหมือนเด็กน้อยในสนาม เขาแพ้การดวล 50-50 กับเปโรเนโต นี่ไม่ใช่ผู้เล่นที่เพิ่งย้ายมาจากต่างแดนนะ เขามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว ผมคาดหวังอะไรที่มันสูงกว่านี้เยอะ เนวิลยังตอกย้ำว่าเคอร์เคสควรจะทำได้ดีกว่านี้ เมื่อได้เล่นเคียงข้างกองหลังระดับโลกอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ ผมนั่งดูเขาตั้งแต่เกมแรกของฤดูกาลแล้ว และต้องบอกว่าเขาดูมีปัญหามาตลอด ไม่ใช่แค่เคอร์เคส ปัญหาลุกลามทั้งแผงแบ็ก แต่เรื่องเลวร้ายยังไม่จบแค่นั้น เนวิลเชื่อว่านี่ไม่ใช่ปัญหาที่ตัวบุคคล แต่เป็นวิกฤตของตำแหน่งฟูลแบ็กทั้งระบบของลิเวอร์พูล เจเรมี่ เฟรมปองดูเหมือนควรจะไปเล่นปีกมากกว่า เขาไม่ใช่แบ็กขวาธรรมชาติ คอนเนอร์ แบรดลีย์ยังทำผลงานได้ไม่ดีพอ แอนดี้ โรเบิร์ตสันกำลังต่อสู้เพื่อเรียกฟอร์มแต่ก็ยังห่างไกลกับจุดพีคเมื่อหลายปีก่อน ปัญหาใหญ่ของลิเวอร์พูลตอนนี้มันคือตำแหน่งฟูลแบ็กนี่แหละ พวกเขาต้องรีบแก้ไขโดยด่วน เนวิลกล่าวสรุป